เสื้อลูกไม้คอตตอน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นลูกไม้ฉลุคอตตอนสีพื้นนะคะ ตัวเสื้อเขาจะเป็นการแต่งลายแขนกับลำตัวไม่เหมือนกันนะคะ ที่ลำตัวจะเป็นการนำผ้าไปฉลุ อันนี้คือฉลุผ้าใหม่นะคะ ลายเขาจะคมชัด แล้วก็เนื้อความหนากำลังดี จะไม่ได้แบบบาง แล้วก็เวลาย้อมสี แล้วก็งานปักจะยังแน่นอยู่ทุกสีนะคะ ส่วนที่อกตัวนี้ที่อกจะเป็นการนำผ้าลูกไม้นะคะ ไปตัดต่อกับทริมลูกไม้ อันนี้คือต่อแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะดูได้ว่าเส้นทริมตรงเนี้ย คือโปร่งชัดเจน แล้วก็ต่อ V นะคะ ต่อระบาย V อ้อมไปจนถึงด้านหลัง เป็นการเลาะเชิง ด้านหลังก็ต่อทริมเหมือนกันนะคะ ทรงคอกลมกระดุมตรงนี้นะคะ เป็นกระดุมย้อม ผ่าปลดจริงได้ทั้งหมดนะคะ เขาจะย้อมตรงกับสีเสื้อทั้ง3สีเลย ส่วนทรงแขนนะคะ ทรงแขนตัวนี้จะเป็นล้างถ่วง แล้วก็รูดยางยืดด้านในนะคะ จะมีความผ่อง ถ้าใส่เข้าไปแขนจะผ่องออกประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก คือลายเขาจะมีความแบบเว้นผ้าพื้น มีลายฉลุแบ่งกำลังดี แล้วก็ ด้านในนะคะ จะซับเป็นคอตตอนแบบเย็บกลับ มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีขาว อันนี้ออกเป็นสีม่วงตุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเขียว เขียวตัวนี้จะเป็นเขียวใส่ง่ายๆ คือจะไม่ได้เป็นเขียวเข้มแบบ ไม่ได้เป็นเข้มที่สีสดมากนะคะ จะยังเป็นโทนใส่ง่ายๆ แมทง่ายๆนะคะ เสื้อลูกไม้คอตตอน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นลูกไม้ฉลุคอตตอนสีพื้นนะคะ ตัวเสื้อเขาจะเป็นการแต่งลายแขนกับลำตัวไม่เหมือนกันนะคะ ที่ลำตัวจะเป็นการนำผ้าไปฉลุ อันนี้คือฉลุผ้าใหม่นะคะ ลายเขาจะคมชัด แล้วก็เนื้อความหนากำลังดี จะไม่ได้แบบบาง แล้วก็เวลาย้อมสี แล้วก็งานปักจะยังแน่นอยู่ทุกสีนะคะ ส่วนที่อกตัวนี้ที่อกจะเป็นการนำผ้าลูกไม้นะคะ ไปตัดต่อกับทริมลูกไม้ อันนี้คือต่อแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะดูได้ว่าเส้นทริมตรงเนี้ย คือโปร่งชัดเจน แล้วก็ต่อ V นะคะ ต่อระบาย V อ้อมไปจนถึงด้านหลัง เป็นการเลาะเชิง ด้านหลังก็ต่อทริมเหมือนกันนะคะ ทรงคอกลม กระดุมตรงนี้นะคะ เป็นกระดุมย้อม ผ่าปลดจริงได้ทั้งหมดนะคะ เขาจะย้อมตรงกับสีเสื้อทั้ง3สีเลย ส่วนทรงแขนนะคะ ทรงแขนตัวนี้จะเป็นล้างถ่วง แล้วก็รูดยางยืดด้านในนะคะ จะมีความพอง ถ้าใส่เข้าไปแขนจะพองออกประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก คือลายเขาจะมีความแบบเว้นผ้าพื้น มีลายฉลุแบ่งกำลังดี แล้วก็ ด้านในนะคะ จะซับเป็นคอตตอนแบบเย็บกลับ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว อันนี้ออกเป็นสีม่วงตุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเขียว เขียวตัวนี้จะเป็นเขียวใส่ง่ายๆ คือจะไม่ได้เป็นเขียวเข้มแบบ ไม่ได้เป็นเข้มที่สีสดมากนะคะ จะยังเป็นโทนใส่ง่ายๆ แมทง่ายๆนะคะ